สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับดิฉันและรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพนะคะ รายการนี้ค่ะจะนำเอาความรู้นะคะ เกี่ยวกับการดูแลตัวเอง ทั้งเรื่องสุขภาพและความงาม แบบเข้มข้นมากๆนะคะ มาฝากคุณผู้ชมค่ะ และในวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราจะคุยกันค่ะ เกี่ยวกับเรื่องไขมันในเลือดค่ะ คนอ้วนนี่กลัวมากแต่ไม่ยอมลดความอ้วนสักทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันค่ะว่าไขมันในเลือดอันตรายอย่างไร และมีวิธีการจัดการกับมันอย่างไรนะคะ วันนี้ผู้เชี่ยวชาญของเรานั่งอยู่กับเราแล้วค่ะนายแพทย์จักรพงศ์ไพบูลย์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอตั้มค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอค่ะไขมันในเลือดสูงแปลว่าอะไรคะ
ไม่ได้แปลว่าตัวเราอ้วนนะฮะ แปลว่าเมื่อเราอดอาหาร
ค่ะ
สิบสอง ชั่วโมงแล้วเจาะเลือดเนี่ยระดับไขมันเนี่ยสูงกว่าปกติ
ค่ะ คือในเลือดเรามีไขมันด้วยเหรอคะคุณหมอ
ใช่ฮะ เลือดเรามีไขมัน
อืม
สองชนิดหลักๆคือคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์
ค่ะ
ไขมันเนี่ยจะลอยไม่ได้ในเลือดต้องจับกับโปรตีน
อืม
จับแล้วเป็นโปรตีน แอล ดี แอล เอช ดี แอล อะไรเนี่ย
อืม ค่ะ
ซึ่งบางตัวเนี่ยถ้ามีสูงเกินไปก็ทำให้เส้นเลือดตีบทั้งตัวฮะ ที่เรากลัวมากคือเป็นตะกอนในผนังเส้นเลือดทั้งตัว
อา
ดังนั้นเมื่อเส้นเลือดตีบทั้งตัวก็จะเสื่อมเร็ว
อ๋อ
เป็นอัลไซเมอร์สมองเสื่อมโรคหัวใจอัมพาตอัมพฤกษ์เส้นเลือดสมองแตก
ค่ะ ค่ะ
ตีบเนี่ยฮะจากไขมันในเลือดสูง
ค่ะ
ทั้งนั้นเลย
เมื่อกี้คุณหมอพูดว่ามีคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์สองตัวนี้เป็นตัวไม่ดีทั้งคู่ไหมคะ
กับไตรกลีเซอไรด์ ใช่ฮะ
เป็นของไม่ดีทั้งคู่อ่า
สองตัวนี้ สองตัวนี้ในทั่วๆไปเนี่ยไม่ดีทั้งคู่
ค่ะ
คอเลสเตอรอลทำให้เส้นเลือดตีบมากกว่าไตรกลีเซอไรด์
อ๋อค่ะ
ไตรกลีเซอไรด์ถ้ามากๆจริงจะตับตับอ่อนอักเสบ
อ๋อ
ส่วนมากที่คนไทยเป็นกันคือคอเลสเตอรอล
คอเลสเตอรอล
ฮะ
ค่ะ คราวนี้คอเลสเตอรอลเนี่ยมันมายังไงคะคุณหมอ
มันมีทั้งตับสร้างเอง
ค่ะ
แล้วก็จากอาหารที่เรากิน
อืม
เช่นพวกหอยพวกปลาหมึกเนี่ยจะมีเยอะตับเครื่องในเยอะมาก
เอาเหรอ ไม่เกี่ยวกับพวกของทอดใช่ไหมคุณหมอ
อืมไม่ฮะ คอเลสเตอรอลหนึ่งจะมีในสัตว์เท่านั้น
อ๋อ
ที่จากอาหารนะฮะในพืชไม่มีกะทิไม่มีคอเลสเตอรอลนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
สองก็เป็นแต่ว่าไขมันอิ่มตัวในเช่นจากกะทิมะพร้าวเนี่ยทำให้ตับสร้างคอเลสเตอรอลได้เยอะ
อ๋อ คือมันมาหลายทิศทางมากอืม
ฮะ มันมาหลายทิศทางมากฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาป่วยทีต้องคุมอาหารด้วยกินยาลดระดับด้วยครับ
ค่ะ คราวนี้มันอันตรายอย่างที่เมื่อกี้คุณหมอว่าไปว่ามันอันตรายก่อให้เกิดโรคหลายๆอย่าง
ตามมาเยอะใช่ครับ
อ่าคราวนี้วิธีการเกิดของเขาอะค่ะคุณหมอ คุณหมอช่วยเล่าให้ฟังให้เห็นภาพว่ามันมายังไงบ้าง
เรามีภาพประกอบนะฮะ
ค่ะ
การเกิดเขาคือคอเลสเตอรอลเนี่ยชนิดที่จับกับโปรตีนแล้วเป็นที่เรียกว่า แอล ดี แอล เนี่ยถ้าสูงเนี่ยนะฮะปกติเขาไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบนะฮะ
ค่ะ อืม
ถ้าสูงเกินหนึ่งร้อยหกสิบอย่างเงี้ยมันจะแทรกไปในผนังเส้นเลือดเลย แทรกไปในผนังเส้นเลือดเสร็จแล้วเม็ดเลือดขาวจะมากิน
ค่ะ
มีการต่อสู้กันมีเซลล์สะสมผนังเส้นเลือดก็จะค่อยๆตีบขึ้น ช้าๆทั้งตัว
อ๋อ คือมันก็จะไอ้ตรงนั้นมันจะหนาขึ้นว่าง่ายๆพอหนาขึ้น
ใช่ฮะ ก็เหมือนเลือดเราเหมือนกับเป็นตะกอนในท่อน้ำประปาที่เป็นตะกอนนะฮะท่อน้ำประปาที่เป็นตะกอน
อาค่ะ ค่ะ
เป็นทั้งตัวเลย ฮะ
มันเป็นตรงไหนก็ได้ที่มีเส้นเลือดถูกไหมคุณหมอ
ถูกต้องฮะเพราะฉะนั้นก็จะตีบที่แขนที่ขา
คราวนี้ ค่ะ
ที่หัวใจที่ตับที่ไตทั้งตัวเลยฮะสมองหมดเลยฮะ
ค่ะ คราวนี้พอมันตีบตรงนั้นปุ๊บหรือว่าตะเอ่อผนังของหลอดเลือดหนาขึ้นปุ๊บ
ฮะ
เอฟเฟกต์มันเกิดอะไรขึ้นบ้างในร่างกายเราคะ
มันทำให้มีการอุดตันได้ในบางเวลา
อ๋อค่ะ
ซึ่งอวัยวะที่ทำงานหนักที่สุดตันแล้วตันง่ายไปก่อนใครคือหัวใจฮะเพราะฉะนั้นก็จะ
อ๋อนี่คือหัวใจวายใช่ไหมคุณหมอเออ
ใช่ฮะเจ็บหน้าอกหัวใจขาดที่ว่าต้องไปทำบายพาสกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากที่ต้องไปทำบายพาสกันหรือว่าใส่บอลลูนกันเนี่ยก็จากคอเลสเตอรอลสูงนี่แหละฮะ
อืม ค่ะ
ฮะแล้วก็
ค่าปกติเมื่อกี้คือ
ปกติถ้าเป็นไตถ้าเป็นคอเลสเตอรอลเนี่ยนะฮะเขาเอาสูงไม่เกินสองร้อย
ค่ะ ไม่เกินสองร้อย
เป็นปกตินะฮะแต่ถ้าเรียกว่าสูงเนี่ยสองร้อยสี่สิบระหว่างนี้ก้ำกึ่ง
ค่ะ อืมอืมแล้วถ้าเกิดเป็นเป็นอีกตัวหนึ่งอะคะ
ฮะ ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยถ้าปกติเนี่ยต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบถ้าสูงเกินสองร้อย สรุปว่าเกินสองร้อยเนี่ยไม่ดีทั้งคู่
อืม พวกนี้ตรวจเลือดเจอ
ฮะอดอาหารสิบสองชั่วโมงกินน้ำได้
ค่ะคนคนประเภทไหนคะคุณหมอที่คุณหมอเจอว่าตรวจปุ๊บเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยสูงหมดทั้งสองตัวคนที่มีพฤติกรรมชีวิตยังไง
จริงๆแล้วเนี่ย ความจริงแล้วเนี่ยส่วนมากคนที่เจอเนี่ยก็ไม่ออกกำลังกาย
หนึ่งไม่ออกกำลังกายอ่า
นะฮะ ฮะแล้วก็นอกนั้นก็สูงอายุหน่อย
สูงอายุหน่อย
ฮะอ้วนหรือผอมก็ได้
เออ
ฮะ
อ้วนผอมไม่เกี่ยวเลย
เออไม่เกี่ยวแต่ไม่เกี่ยวเหมือนกันอ้วนมากกว่าหน่อยนึงแต่ผอมก็เจอเยอะ
อื
ฮะ
มค่ะ
อ้วนมากกว่าหน่อยนึงนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ออกกำลังกายอ้วนสูบบุหรี่ความดันโลหิตสูงจะเจอพวกนี้ร่วมประกอบเยอะยิ่งเป็นเบาหวานก็จะเจออย่างนี้ด้วย
ค่ะ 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 อ๋อ
มากกว่าชาวบ้านฮะ
อ๋อ ค่ะทำไมคนผอมมันถึงยังจะมีไขมันในเลือดสูงล่ะคุณหมอ
เพราะตับสร้าง
อ๋อ
คอเลสเตอรอลเนี่ยไม่ได้สะสมเป็นพุงกะทินะฮะ
ค่ะ
ตัวที่พุงกะทิคือไตรกลีเซอไรด์ดังนั้นถ้าเกิดสูงชนิดคอเลสเตอรอลเนี่ยยังผอมยังผอมอย่างนี้ยังสูงได้เลย
อืม ใช่ใช่หนูสูงหนูเกินแต้มมาสิบ
นะ ใช่ไหมฮะเอออย่างบางคนเนี่ยเห็นผอมอย่างนี้นะฮะปกติค่าเมื่อกี้บอกว่าไม่สองร้อยต่ำกว่าสองร้อยจริงจะดีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
บางคนเป็นกรรมพันธุ์ผอมเงี้ยห้าร้อย
ห้าร้อยต้องตายแล้วมาคุณหมอ
อ่า มักจะตายตอนอายุสี่สิบ
หรอ
จะมีประวัติว่าพี่ตายน้องตายตอนอายุสี่สิบเป็นหัวใจวายตายถ้าไม่รู้มาก่อนนะฮะ
อ๋อ
สามสิบสี่สิบหัวใจวายตาย เพราะว่าเส้นเลือดมันตีบจนหัวใจตายไปตั้งแต่อายุสามสิบสี่สิบเนี่ยฮะ
แล้วพอตอนที่มันตีบเราก็จะไม่รู้ถูกไหมคุณหมอถ้าเกิดมันไม่แสดงอาการ
ใช่ฮะใช่ฮะ
อ๋อค่ะ
บางคนก็มีอาการว่ามันขึ้นเป็นใต้ตาเป็นก้อนๆบางคนก็มีก้อนขึ้นที่ข้อศอกจากคอเลสเตอรอลบางคนก็ไม่มีอาการอย่างนี้แล้วก็เจ็บหน้าอก
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าโอ้คอเลสเตอรอลสูงห้าหกร้อยถ้าสูงงี้ต้องเช็คพี่น้องหมดเลย
อืม
เพราะมันกรรมพันธุ์แบบนี้มักเป็นกรรมพันธุ์ต้องกินยาแต่เด็กๆเลยฮะ
ค่ะ อ๋อมันเป็นกรรมพันธุ์ได้ด้วยเหรอ
บางอย่างมีกรรมพันธุ์ได้ทุกอย่างในโลกนี้เป็นกรรมพันธุ์เกี่ยวข้องเยอะทั้งนั้นนะ
อ้าวตายละแล้วทำยังไงอะก็ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้กรรมพันธุ์บอกว่ามันเป็นกรรมใช่ไหมมันเป็นลิขิตมาก่อน
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่ออาหารการกินสำคัญมากเป็นปัจจัยที่เขาเรียกว่าสำคัญที่สุดเกี่ยวกับเรื่องโรคนี้ไหมคะ
ที่เราจะทำได้ใช่ฮะ
เออคือตอนแรกเนี่ยมดไม่เข้าใจมดเข้าใจว่าเฉพาะคนที่กินมันอีพวกที่มันชอบกินแบบปลาทอดที่ราดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลย
ไม่ไม่ใช่ เป็นกรรมพันธุ์บางคนกินมันคอเลสเตอรอลปกติก็มี บางคนไม่กินมันคอเลสเตอรอลสูงก็ดีตับมันสร้างเองนึกจะเป็นมันก็เป็นคงอยู่ในยีนคงอยู่ในอะไรบางอย่างที่ลิขิตมาแล้ว
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อคราวนี้พอเราฟังอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยค่ะคุณหมอเราจะทำยังไงคะให้ถ้าเกิดเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าเปรียบเทียบหลอดเลือดเหมือนท่อ เราจะทำยังไงให้ท่อน้ำเนี่ยเคลียร์สะอาดโล่งโปร่งไม่มีตะกอนเรา
ใช่ฮะ ง่ายมากคือเราตรวจร่างกายประจำปีถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะบางทีมันไม่มีอาการเลยเลยนะแล้วถ้าเราตรวจร่างกายประจำปีแล้วไขมันในเลือดสูงคุณหมอเช็คซ้ำแล้วสูงจริงเขาก็จะให้เราคุมอาหารและกินยา
ค่ะ
ถ้าเราคุมอาหารและกินยามันจะไม่เป็นตะกอนอีกแล้ว
อืมค่ะ
มันก็จะดี
คำว่าคุมอาหารเราต้องคุมอาหารประเภทไหนคะ
ก็ไม่กินของที่คอเลสเตอรอลสูง
เช่นอาหารทะเล
ของที่คอเลสเตอรอลสูงได้แก่หอยปลาหมึกตับเครื่องใน
โอ้โหทั้งนั้นเลยหนูอะ
ไข่ด้วยฮะ ไข่นกกระทาสูงมากเลย
เหรอคะ
งั้นถ้าเราไปบางทีเขาเป็นสลัดบาร์มีไข่นกกระทาใช่ไหมฮะไอเนี่ยสูงมากเลย
ใช่ใช่ใช่ ไอ้ไข่นกกระทาที่เขาชอบทำเป็นขนมครกอะคุณหมอ
เออนั่นแหะสูงมากมันสูงกว่าไข่ธรรมดาอีกนะฮะแปลกจริงๆเลย
อร่อยล้ำอะ อ๋อเหรอ โอเคฉันเองหอยปลาหมึกไข่นกกระทาตับเครื่องใน
ฮะ ตับเครื่องในไข่ ไข่แดง
ไข่แดง
ไข่ขาวไม่มีเลยนะฮะ
อ
มีแต่ไข่แดง
ืมเฮ้ยมันของโปรดหนูหมดเลยอะ
ฮะ หนูอาจจะสูงแล้วก็ได้ก็หนูสูงแล้วใช่ไหมก็ต้องกินยาคุมคุมอาหาร
<chuckles> อ๋อเหรอ
ถ้าน้อยๆคุณหมอจะให้คุมอาหารมากๆค่อยกินยานะ
แล้วหนูหนูกินแล้วหนูไปออกกำลังกายได้ไหมคุณหมอ
ลองดูออกกำลังกายมากๆบางทีมันก็ลงไปเอง ฮะออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะฮะ
เออค่ะคือคือ คือห้ามกินไม่ไหวไง ยังกินอยู่แต่ว่าไปออกกำลังกายได้ใช่ไหม
อืม ก็กินเอาแล้วสูงก็กินยาคุมเอา ทำชีวิตให้มีความสุขไง
เออ ค่ะอันนี้คือวิธีการ balance ถูกไหมคะคุณหมอ
ถูกต้อง
พวกผักผลไม้ช่วยได้ไหมคะ
ได้การกินผักก็เยอะมันลดอยู่แล้วฮะเพราะว่าผักมันไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วมันไป
เออ เราอิ่มแทน
ใช่ฮะแล้วมันก็ลดน้ำตาลในเลือดลดหลายๆอย่าง
ค่ะพวกหมูติดมันอย่างเงี้ยไม่มีคอเลสเตอรอลถูกไหม
อ่าหมูติดมันมีฮะแต่ว่า
เออ น้อยกว่าอาหารทะเล
ใช่ฮะแป้งมันน้ำตาลเปลี่ยนเป็นไตรกลีเซอไรด์ได้แล้วทำให้อ้วนได้งั้นถ้าเรากินน้ำหวานเนี่ยกินน้ำอ้อยเนี่ยอ้วนเอาอ้วนเอาไตรกลีเซอไรด์สูงเป็นพุงกะทิได้
อืม ขนมเค้กเนี้ยของโปรดเลยอะ
อ่าแป้งมันน้ำตาลเป็นได้แต่คอเลสเตอรอลมีแต่ในสัตว์เท่านั้น
อ๋อแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของหวานอย่างอื่นเป็นไตรกลีเซอไรด์อ้วนพุงกะทิแต่คอเลส
ใช่เช่นน้ำอ้อยอย่างเงี้ยน้ำหวานน้ำเชื่อมอย่างเงี้ยพุงกะทิ
ค่ะแต่คอเลสเตอรอลเนี่ยคือ
มีแต่ในสัตว์
มามาด้วยเรื่องไขมันในเลือดที่เราว่าไปเมื่อกี้เลย
ใช่ฮะ
ซึ่งจะส่งผลทำให้มีเรื่องโรคอื่นๆตามมาอีก
ใช่ฮะแต่การกินพวกแป้งมันน้ำตาลเนี่ยทำให้ตับเองสร้างคอเลสเตอรอลสูง
อื
งั้นเรามาได้หลายทางเลยฮะ
ม ค่ะโอ้โหนะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ
ฮะ สรุปว่าคือไม่กินพวกนี้มากเกินไป
อ่าให้ balance ให้ดีออกกำลังกาย
ใช่ฮะยังไง ยังไงคนที่กินน้อยๆผอมๆโรคภัยน้อยกว่าคนอ้วนอยู่แล้ว
ค่ะ
ฮะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะได้รับความรู้แล้วนะคะความรู้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านรอเราอยู่ช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ